ไม่ได้เจอกันนานเลยครับทีมงานนี้ ตั้ม2น้ำครับ โอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ย
ออกสื่อได้ไหมนี่
ได้
อ๋อ
ทำไมจะออกสื่อไม่ได้
บุรีแล้ว
โอ้ได้
มาเอาใคร
<laughs> มาคนเดียว เสียติง ขับรถดำเหรอ โอ้ วิ่งกันกี่คันเนาะนี่ โอ้โหดู ไงกรุ๊ปเลยครับดู1 2 3 4มาลงมา วันนี้อยู่ที่บ้านจรวยครับจรวยซิตี้ จะรวยไม่รวยสักที เฮ้ยเบาเบาเฮ้ย โอ้ถอยยังนาจอ ขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ย ขับเป็นไหม เพิ่งหัด โอ้ <laughs> โอ้ขุดสะสวยครับเนี่ย slope เป็น slope เอ้ย slope โอ้โอ้โอ้ไหวเปล่าไหวเปล่า เหมือนมีอาการครับเจ้ามาร์คทรีคันนี้ ใจกระดุยไม่รู้ยี่เนาะ แถวนี้ขุดฟรีครับดินฟรี ดินไม่ต้องซื้อแล้วก็วิ่งไม่ไกล ราคาน่าจะ200นะครับ200ไม่ดัน ไม่รู้ขึ้นหรือยังนะสมัยนั้นวิ่ง190 180สมัยนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว200ได้หรือเปล่าเนี่ย สมัยก่อนโซนนี้นี่ผมมาส่องกบส่องเขียด ส่องกบส่องเขียดส่องปลา บ่อยมากครับโซนนี้ ใส่เบ็ดนะครับ แถวนี้แหละ ไป วิ่งงานฝรั่ง ฝรั่งอีกแล้ว ทุกวันนี้เขาหาแต่ผัวฝรั่งครับเพราะว่าฝรั่งมีเงิน ผัวไทยไม่ค่อยมีเงิน ต้องหาผัวฝรั่ง เมียฝรั่งเยอะครับโซนนี้ มา คันต่อไป โอ้เขามีกรองแก้วเลยด้วยนั่น เดี๋ยวนี้ฝรั่งเริ่มจะมายึดประเทศไทยแล้วครับมาปักหลักปักฐานอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมืองนอกเนี่ยน่าจะอยู่ยากครับ ภัยพิบัติเยอะ แต่ประเทศไทยนี่ภัยพิบัตินี่ค่อนน้อยฮะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พอได้อยู่พอได้อยู่ รถคันนี้นี่อยู่โซนนางรองนะครับ เสีย ตั้มไปซื้อมา ไป ทีมงานอะไรนะผมจำไม่ได้รถคันนี้ ผมเคยไปถ่ายอยู่ผมลืมชื่อ ใครจำได้มั่งว่าทีมงานอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อไปแล้วไม่ได้ไปถ่ายนานด้วยทีมงานนี้ รองแก้ว มีโบด้วยนะเนี่ย ใช่เสียเจไหมเนี่ย มีกระเช้ามีกรองแก้วครับ ขอหอนหอนหน่อยครับเสีย หอนเปล่า กรองแก้วบนหัวนะ คันนี้รู้สึกจะเป็นช่างอันนะครับทำ ช่วงนี้ช่างอันก็เดินทำแต่กรองแก้วครับแล้วก็ติดเทอร์โบ รายได้น่าจะค่อนข้างดีเลย ใช้ดีไหมกรองแก้วอ่ะ ฮะ ใช้ดีเปล่ากรองแก้ว ใช้กี่วันแล้ว ใช้กี่วันแล้ว ได้เป่าบ้างยัง ยังไม่เป่าเลย โอ้ยเป่าบ้างเหอะ ต้นทุนการทำก็ 4,500 นะ 4,500 ราคานี้แหละ ติดต่อร้านสเตนเลสทั่วไปเลย ทำได้หมดร้านท่อก็ได้ นะครับทำไม่ยากเท่าไหร่ ไป นี่โบอะไรวะ หอนแปลกๆ สวัสดีครับ เท่าแก เป็นยังไงบ้าง
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ฮะ เรื่อยๆวะ โอ้
โอ้ร้อนมากเลยวันนี้
ร้อนไรอยู่ห้องแอร์
มันเพิ่งไปทำงานนี่
อ๋อ
มันต้องตั้งสายพานอีกมันหย่อน
อ๋อ
เพิ่งเปิดแล้วนี่เปิดเครื่องอ่ะ
บ่
เปิดฝาเนี่ย
เพิ่งเปิดฝา
ปกติไม่เคยเปิดนะ
มันร้อนนี่ อากาศมันร้อนมั้ง เท่าแกขับเองครับ แอร์เสียอีก ตาน้อยไม่ได้มาว่าปีนี้ตาน้อยอยู่ไหนนอนี่ เปิดประตูขับเลย เปิดประตูขับเลย ต้องเรียกช่างแล้ว
ทำงานแล้วนี่
โอ้วิ่งไกลๆครับ ไม่ถึงโลครับ เอาลุยต่อครับ โอ้ เหมือนสายพานหย่อนหรือเปล่าตั้มนะเสียงอ่ะ นั่นเงียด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 แล้ว นาแป้นหมุนหรือเปล่านั่นนะ อะไรติง ฮะ เลิกไปทำงานกรุงเทพแล้วบ่
เลิกแล้ว
ไม่ไปแล้วนะ แล้วทำอะไรอยู่นี่
อย่างนี้แหละ
ฮะ ขับรถ
อยู่บ้านอยู่
อยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายวะ
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยง โอ้
เป็นนายหน้าดีกว่า
เป็นนายหน้ารวย
บายก็เยอะ
นี่ <laughs> เก็บตังค์ง่ายเปล่าบ้านเราอะ ฮะ
ค่อยๆผ่อน
<laughs> เงินผ่อนเหรอ <laughs> เกี่ยวข้าวเสร็จ ไประบบบ้านนอก เทก่อนครับเซ็นครับเกี่ยวข้าวเสร็จค่อยจ่าย ระบบนี้ ใช้มานานแล้ว นี่ครับเจ้าของสระ คุมเลยครับนี่ เอาลึกแค่นี้ป่ะ เอาลึกแค่นี้นะ เอาลึกอีก เอาลึกอีก แค่นี้นะ โอ้ยแค่นี้มันตื้นเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ ถมอีก ตื้นเหมือนเดิม
ลูกเด้ได้โป้
บ่ แต่ไม่น่าจะถล่มหรอก อันนี้ก็ประมาณ3 เมตรครับ ปีนี้ยังไม่ได้เจอตาน้อยเลยไม่รู้ไปวิ่งอยู่ไหน ไม่ไปโทรหนึ่งอีกเลยครับ โอ้ พอดีเลยเจอดินดานพอดี คลิปนี้ก็ bye bye แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำธุระ ครับสู้กันต่อไปครับ ตั้ม2น้ำ โอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ